สายเนี่ยเป็นเทฟลอนนะครับ มีทั้งหมด4 layer สีเนี่ยไม่ลอก แล้วหัวเนี่ยก็มีทุกองศา ยังไม่มียี่ห้อไหนที่ทำมาก่อนเลย สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้า Allegri บางคนอาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วช่วงนี้ก็มีหลายที่อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายแต่ละระบบของสายเบรก Allegri ว่าดียังไง แล้วทำมาเพื่ออะไรแล้วเหมาะกับใครบ้างนะดูหัวเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า Allegri เนี่ยทำให้กับโรงงานใหญ่ๆ แล้วก็ทำให้กับ OEM รถเนี่ยหลายๆ เจ้าเลยอย่างเช่น Ducati KTM BM ลองไปดูได้เลยว่าสายเบรกเดิมเนี่ยหัวเขาเนี่ยจะเป็น double layer ถ้าเป็น double layer ปุ๊บเนี่ยยังไงก็เป็นของเขาแน่นอน ของเดิมเนี่ยจะเป็นสีเงินจะไม่มีสี แล้วเรามี 3 ระบบ เราจะมาทำความเข้าใจแต่ละระบบก่อนละกัน Crimping หรือการใช้เครื่องนะครับ มันจะได้มาตรฐาน มีการรับประกันการใช้งานตลอดชีวิต สนามแข่งหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะใช้เป็น crimping ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MotoGP หรือสนามแข่งเมืองนอกหรือระดับโลกเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้กับสายเบรกที่ไม่ได้ใช้เครื่องในการแข่งขัน เพราะว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ย crimping เนี่ยเป็นอะไรที่นิยมใช้กันในสนามมากและปลอดภัยมากนะครับ ต้องบอกกันว่าหัว Allegri เนี่ยเป็นสีนะครับ สีสันสดใสเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะ บางช่วงเนี่ยก็อาจจะมีสีแปลกๆออกมาให้เซอร์ไพรส์กันได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ สีเนี่ยไม่ลอก แล้วหัวเนี่ยก็มีทุกองศา สินค้ามีเยอะมากๆเลยนะครับ เลือกกันได้ แล้วก็สายเนี่ยเป็นเทฟลอนนะครับ มีทั้งหมด4 layer นอกจากมอไซค์แล้ว เขาก็ทำให้กับรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ส่วนมากเนี่ยให้กับ OEM OEM ก็คือทำให้พวกรถโรงงานต่างๆ ไม่ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ ในโรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับสายไฮดรอลิกทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับ แล้ว Allegri ตอนนี้เพิ่งได้ทำ after market หรือว่าเป็นของแต่งออกมา เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขายทั่วโลกแน่นอน ต่อไปนะครับ เราจะมาดูระบบ reusable fitting ก็คือหัวย้ำตาไก่ อันเนี้ยข้อดีของเขาก็คือไม่ต้องมีเครื่องย้ำนะครับ ซื้อตาไก่ไปหรืออะไรก็ไปประกอบได้โดยที่ใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้ว อย่างที่เรียนให้ทราบว่าใช้ง่ายใช้สะดวก แต่ถ้าความปลอดภัยการรั่วไหลซึมเนี่ยต้องเป็นระบบ crimping เท่านั้นถึงจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากที่สุด เป็นระบบนี้ยังไม่มียี่ห้อไหนที่ทำมาก่อนเลย ก็คือเอาข้อดีของ reusable กับ crimping เนี่ยมารวมกันคือยังไง Global system เนี่ยยังไงก็ต้องย้ำหัวนะครับ ใช้เครื่องย้ำดังนั้นเนี่ยมาตรฐานความปลอดภัยหรือว่าเรื่องรั่วเนี่ยจะเกิดขึ้นได้น้อยมากๆ ดังนั้นสามารถเข้าไปแข่งในสนามได้แน่นอนตัวนี้ อย่างที่2ก็คือหัวจะเห็นหัวสีพวกนี้สามารถเปลี่ยนได้เห็นไหมย้ำไปแล้วแต่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ใช้ด้วยการหมุนออกแล้วก็หมุนเข้า บางทีเนี่ยเราอยากแต่งสายเบรกให้สวยที่ไม่ให้สายถักแต่งแล้วเบรกดีขึ้น แล้วต่อไปเนี่ยเราอยากจะอัปเกรดปั๊ม Brembo เป็นตัวไหนก็แล้วแต่องศามันเปลี่ยนครับ ข้อดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสายทั้งหมดหรือช่วงนี้แค่เปลี่ยนตรงหัวเปลี่ยนองศาถอดใส่กลับได้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปทิ้งมัน อันนี้คือข้อดีครับของสายเบรก Allegri นะครับพูดถึงเรื่องการย้ำสายหรือ crimping เนี่ยมันสำคัญมาก เพราะว่าการย้ำเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักตรงเป๊ะตลอดทุกครั้ง ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เอาน้ำหนักมือหรือว่าอะไรหรือความรู้สึกคน อันนี้เป็นเครื่องวัดว่ามันได้มาตรฐานแล้ว อันนี้คือไม่รั่ว อันนี้แหละคือความสำคัญมากว่าทำไมในการแข่งขันหรือว่าในรายการทุกอย่างหรือที่อยู่ในสนามเนี่ยก็สมควรจะใช้แบบนี้ มันรั่วขึ้นมาเนี่ยโหมีปัญหาแน่นอนเบรกหายแล้วความเร็วที่อยู่ในสนามแต่ละรอบ แรงดันทุกครั้งที่ใช้ก่อนเข้าโค้ง มันมหาศาลมาก มันไม่เหมือนบนถนนทั่วไป บนถนนเนี่ยเบรกเวลามันค่อยๆหายเนี่ยเรายังจะจับ feel ได้แล้วเราไม่ได้ขี่เร็วตลอด เจอไฟแดงเราก็จอดอ่ะโอเค แต่ถ้าอยู่ในสนามเนี่ยมันไม่มีครับ มันซัดกันอย่างเดียวเลย ตอนนี้เนี่ยเรามี ทั่วประเทศไทยแล้วตัวแทนจำหน่าย ลองเข้าไปดูได้ แล้วก็จะมีตัว display เนี้ยให้ดูเลือกสีได้เลยว่าชอบสีไหนแบบไหน ลองดูงานได้ว่างานอิตาลีเนี่ย เนียบขนาดไหน และความปลอดภัยของเขาเนี่ย double layer ก็ขอพูดอีกที ย้ำอีกทีแล้วกัน มันเป็น patent ก็คือเขาจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้ว เป็นเทคโนโลยีของเขา ถามว่ามันดีตรงไหน double layer มันทำให้โอกาสรั่ว ต่อให้เราใช้แหวนแล้วเนี่ยทำให้โอกาสรั่วน้อยลงเข้าไปอีก การรับประกันนะครับ สายเนี่ยเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ถ้ามันรั่วเนี่ยเราทำให้ใหม่ทำให้ฟรี ยังไงฝากเพจด้วยนะครับ เพจ Allegri Flex Instagram แล้วก็มีเว็บไซต์นะครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลสอบถามอะไรเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังไงฝากตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ เรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยตอนนี้ Allegri ความปลอดภัยที่สวยงาม